วันศุกร์ที่เจ็ดพฤษภาคมสองห้าหกสี่ สิบเอ็ดโมงห้าสิบห้านาที ครับทุกท่านตอนนี้น้องนกก็ได้ เอานิ้วเท้าสองนิ้วมาเกาะนิ้วก้อยผมแล้วขาน้องก็เริ่มพับเองได้นะครับ ถือว่าเป็นสัญญาณอันดีถ้าน้องเอนข้างหลังให้เราเอามือซ้ายประคองด้านหลังนะครับแต่อันนี้น้องเอนหน้า พอน้องเกาะนิ้วก้อยผมน้องก็สามารถที่จะ เขาเรียกว่าประคองข้างหน้าได้แต่บางคนเนี่ยถ้านกเกาะนิ้วกลางของท่านได้ ท่านก็ ไม่ต้องกังวลเพราะ นิ้วชี้จะประคองด้านหน้านิ้วนางนิ้วก้อยจะประคองด้านหลังนะครับ โอเคเนาะ เสร็จแล้วนะครับ ผมใช้วิธีการที่ว่าถ้านกเขาไม่เกาะเนี่ยผมจะเอาปลายนิ้วก้อยเนี่ย แหย่เข้าไปในอุ้งมือซ้ายก่อนเพราะว่าอุ้งมือซ้ายเขาเนี่ยไม่ค่อยมีแรง พอแหย่เข้าไปกลางอุ้งมือซ้ายเขาก็จะ เขาก็จะกำแล้วก็หนีบเลยอัตโนมัตินะครับ เนี่ยเนี่ยอุ้งมือซ้ายน้องเขา เนาะอุ้งมือซ้าย นี่นะครับอุ้งมือซ้าย พอแหย่เข้าไปปั๊บมือขวาก็ตะกุยตะกุยหาที่จับก็เลยจับได้ทั้งขวาทั้งซ้ายปกติเลยนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการรักษาขั้นที่ ต่อจากคลิปแรกนะครับ หลังจากเอาใส่ในกล่องพลาสติกแล้วก็ บีบแล้วก็มาใส่อุ้งมือในขั้นที่สอง นะครับแล้วก็ห่อผ้าในขั้นที่สามและนี่ก็เหมือนขั้นที่สี่เนาะ นะครับขั้นที่หนึ่งเราต้อง ให้น้องเนี่ยอยู่ตรงเจาะรูพลาสติกสองรูแล้วให้ขาหย่อนอยู่แนวดิ่งก่อน ให้ขายืดยืดบริหารขาก่อน อันดับที่สองเนี่ย <coughs> เอาน้องเนี่ย งอขาแล้วมาใส่อุ้งมือ แล้วเอา งอขาแล้วเอามาใส่อุ้งมือขวาแล้วเอามือซ้ายประกบ ขั้นที่สาม เอ่อ เอาผ้ามาลองอุ้งมือขวา งอขาน้องเหมือนเดิมและเอามือซ้ายเนี่ยจับน้องวางบนบนมือขวาแต่มือขวาเรามีผ้าเราก็ห่อผ้าไว้เลยจากนั้นเราก็ บีบผ้าให้เป็นทรงมือแล้วก็เอาวางไว้ ที่พื้น <coughs> ในกล่อง ที่ไม่กว้างมากมันก็จะเหมือนเราโอบน้องตลอดนั่นเองนะครับ นั่นคือขั้นที่สาม พอเราโอบด้วยผ้าเสร็จขั้นที่สี่ก็นี่แหละเอามาเกาะนิ้วแล้วก็ให้เริ่มทรงตัวจริงๆเลย เห็นไหมครับถ้ามันเริ่มมืดๆอย่างเงี้ยครับไม่ค่อยสว่างน้องเขาก็จะหลับทันทีนะครับนี่เป็นนิสัยของนกนะครับ โอเคนะครับ ยังไงเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะครับตอนนี้สำเร็จละเดี๋ยวผมจะเอาน้องเนี่ยเกาะ กิ่งไม้แล้วก็ เอาวางตรงอันนั้นต่อไปในกล่องกะละมังนะครับนี่แทนนิ้วก้อยผมเนาะ โอเคนะครับ ดูนะ เราจะเอาน้องมาเกาะกิ่งไม้ แล้วเอาไว้ในกะละมัง อย่าให้น้องเอนหน้าหลัง แล้วก็จัดผ้าของเราเอง ส่วนใหญ่ผมจะใช้ปลอกหมอน เพราะว่ามันเป็นผ้าที่เบานุ่ม แล้วก็ นกนอนเนี่ยมันไม่ค่อยมีแรงกดสวนขึ้นมาเหมือนพื้นแข็งๆนะครับ เหมือนน้องเขาจะนอนในที่นุ่มๆ แล้วมันลอยกลางอากาศอะประมาณนั้นแหละ เนาะ โอเคนะครับ สวัสดีครับ นี่นี่นี่เริ่มหลับละ เนาะน้องง่วงละโอเคนะครับ สวัสดีครับ